กระหายน้ำ ในกาลก่อนเราเกิดเป็นนายโคบาลต้อนฝูงโคไปเลี้ยงได้เห็นแม่โคตัวหนึ่งกำลังดื่มน้ำขุ่นมัวอยู่จึงตรงเข้าไปไล่ห้ามกั้นไว้ไม่ให้ได้ดื่มน้ำนั้น ด้วยผลกรรมนั่นเองแม้ในภพสุดท้ายนี้เราก็ต้องหิวกระหายน้ำไม่ได้ดื่มน้ำในเวลาที่ต้องการจะดื่มต้องเสียเวลาเนิ่นนานอยู่เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยภัตตาหารสูกระมัทวะอาหารที่ปรุงด้วยเห็ดชนิดที่หมูชอบกิน ของนายจุนทกัมมารบุตรแล้วก็เกิดอาพาธอย่างร้ายแรง มีทุกขเวทนากล้าอันเกิดจากการประชวรลงพระโลหิตใกล้จะปรินิพพานพระองค์จึงทรงตั้งพระสติสัมปชัญญะ ทรงอดทนทุกขเวทนาเอาไว้ไม่ให้ทรงพรั่นพรึงใดๆเลยแล้วตรัสเรียกพระอานนท์มารับสั่งว่ามาไปกันเถิดอานนท์เราจะไปเมืองกุสินาราในระหว่างทางนั้นเองได้เสด็จแวะลงข้างทางเสด็จเข้าไปยังโคนไม้ต้นหนึ่ง แล้วรับสั่งว่า ดูก่อนอานนท์เธอจงปูผ้าสังฆาติซ้อนกันเป็นสี่ชั้นให้เราเราเหน็ดเหนื่อยนักเราจะนั่งพักที่ตรงนี้ครั้นพระอานนท์ปูผ้าเสร็จพระผู้มีพระภาคก็ทรงประทับนั่งบนอาสนะนั้นแล้วรับสั่งอีกว่าเธอจงช่วยไปหาน้ำมาให้เราเรากระหายยิ่งนักเราจะดื่มน้ำแต่พอพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วพระอานนท์กลับทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็เมื่อกี้นี้เองเกวียนประมาณถึงห้าร้อยเล่มเล่นข้ามแม่น้ำน้อยนั้นไปแม่น้ำถูกล้อเกวียนบดย่ำแล้วย่อมขุ่นมัวไปทั่วจะมีก็แต่แม่น้ำกกุธานทีซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจะมีน้ำใสจืดเย็นสะอาดมีท่าน้ำราบเรียบน่ารื่นรมพอที่จะทรงดื่มน้ำในแม่น้ำนั้นได้และจะทรงสงสนามพระองค์ได้อีกด้วยคงต้องทรงรอไปให้ถึงแม่น้ำนั้นก่อนเถิด แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระหายน้ำยิ่งนักยังทรงกล่าวกับพระอานนท์ให้ไปตักน้ำที่แม่น้ำน้อยนั้นอีกเป็นครั้งที่สองแม้ครั้งที่สองพระอานนท์ก็ยังกล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้าเช่นเดิมอีกเหมือนกันจนกระทั่งพระพุทธองค์ต้องตรัสด้วยความกระหายน้ำอีกให้พระอานนท์ไปตักน้ำมาเป็นครั้งที่สามพระอานนท์จึงต้องทูลรับพระดำรัสแล้วถือบาตรไปยังแม่น้ำน้อยนั้น แม่น้ำน้อยนั้นเพิ่งถูกล้อเกวียนบดและโคย่ำผ่านไปน้ำจึงไหลอยู่ด้วยความขุ่นมัวแต่พอพระอานนท์เข้าไปใกล้แม่น้ำนั้น น้ำกลับพันใสสะอาดไหลไปอย่างไม่ขุ่นมัวเลย พระอานนท์จึงตักน้ำด้วยบาตรแล้วนำมาถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมกับกราบทูลว่า น่าอัศจรรย์หนอเหตุไม่เคยเป็นมาได้เป็นแล้วความที่พระตถาคตเป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากเมื่อกี้นี่เองน้ำขุ่นมัวไหลไปอยู่แต่พอข้าพระองค์เข้าไปใกล้แม่น้ำกลับใสสะอาดไม่ขุ่นมัวเลย ขอพระสุคตจงเสวยน้ำเถิด กว่าพระพุทธองค์จะได้เสวยน้ำนั้นจึงต้องทรงหิวกระหายอยู่เนิ่นช้าดังนี้ เกิดอาพาธที่หลัง ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลคหบดี มีกำลังมากแต่เป็นคนค่อนข้างเตี้ย ในสมัยนั้นมีนักมวยปล้ำคนหนึ่งเที่ยวหากินด้วยการท้าปล้ำไปตามคามนิคมและตามเมืองใหญ่ๆในชมพูทวีปพระโพธิสัตว์ยกนักมวยปล้ำคนนั้นขึ้นไปบนอากาศแล้วหมุนแล้วกระแทกลงที่พื้นทำให้นักมวยปล้ำกระดูกหักที่ไหล่ล้มลงด้วยวิบากแห่งกรรมนั้นชาติสุดท้ายได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังต้องมีอาการเสียดแทงที่หลัง ต้องปวดหลังอยู่เสมอเสมอในการบางคราวจึงต้องให้พระสารีบุตรแสดงธรรมแทนและพระองค์ทรงล่าสุคตจีวรและบรรทม